ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าผู้ให้ ใครเกิดมามีแต่คนคอยช่วยเหลือ คอยจุนเจือเพราะเหลือบุญมีหนุนไว้ แต่ถ้าเกิดมาเพื่อจะดูแลใครต่อใคร เรียกได้ว่าบุญยิ่งใหญ่ไม่ขาดทุน ผู้ที่เกิดมามีบุญวาสนาดี ได้มีคนคอยดูแลช่วยเหลือข้างกายไม่ห่างนั้น ก็แสดงว่าผู้นั้นเขามีบุญเก่าบารมีเดิมอยู่จากอดีตชาติที่เขาได้เคยสั่งสมไว้ ผลจากเหตุปัจจัยแห่งบุญเก่าบารมีเดิมเมื่ออดีตชาติคอยหนุนอยู่ แต่ถ้าสำหรับคนอีกประเภทหนึ่ง ที่เขาเกิดมาเพื่อดูแลและช่วยเหลือผู้อื่น นั่นก็แสดงว่าเขาคนนั้น มีจิตสาธารณะคอยช่วยเหลือผู้คนอื่นนั้น นั่นก็เป็นคนที่มีบุญวาสนายิ่งกว่า เพราะเขาจะใช้ทุกช่วงเวลาของชีวิตที่มีอยู่ในการช่วยเหลือผู้อื่นผู้คนรอบข้างสังคมประเทศชาติบ้านเมืองให้ดีได้ ส่วนเรื่องของคนที่ชอบหาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว สร้างแต่ความเดือดร้อนให้ผู้อื่นก็ปล่อยเขาไปตามยถากรรมของเขาเถอะ อย่าไปใส่ใจกับคนพวกนี้พวกที่ไร้น้ำยาเลย แค่วันนี้เรามีบุญได้ช่วยเหลือคนและได้ช่วยเหลือเป็นผู้ให้นั้น นั่นก็แสดงว่าเราโชคดีที่สุดแล้วสำหรับเรา จงรักษามันให้ดีนะ โชคดีแล้วที่ได้เกิดประเสริฐนัก ยิ่งคนรักคอยห่วงใยให้ห่วงหา โชคดีแล้วที่ได้เกิดชาตินี้ได้เกิดมา เรียกได้ว่าที่เกิดมานั้นมีบุญ เป็นบุญคุณที่มีคนมอบอุ่นไอรัก ควรรู้จักมอบโอกาสไปเกื้อหนุน เป็นโอกาสให้เราได้ตอบแทนคุณ ได้เอื้อเฟื้อมอบไออุ่นเป็นบุญตา ดูยังมีคุณค่ากว่าน่านับถือ ดีกว่าพวกไม่ยื่นมืออย่าถือสา ไม่มีน้ำใจเผื่อแผ่ให้ไร้น้ำยา เสียเวลาเกิดเป็นคนจนน้ำใจ วันเวลาก็ผ่านไปไม่คงที่ ชีวิตนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ หากไม่คิดแต่งเติมฝันปันน้ำใจ และจะเกิดมาทำไมให้ป่วยการ ถ้าเกิดมาไม่เคยสร้างทางชีวิต หลงยึดติดจนเคยตัวมัวเกียจค้าน ปล่อยไปตามยถากรรมมันดักดาน หลงเดินทางวางอนาคตตามกฎแห่งกรรม อย่าใฝ่ต่ำหมั่นสร้างคุณไม่บูลลี่ คนจะดีมีน้ำใจไม่เย้ยหยัน เพราะชีวิตดำเนินไปตามกฎแห่งกรรม ทั้งความคิดคำพูดการกระทำกรรมพาไป อย่าชะล่าใจใช้ชีวิตอย่าประมาท ทุกโอกาสกรรมไม่เคยจะพลาดเป้าหมาย หากมีใจเอื้อเฟื้อให้ไม่เดียวดาย บุญยิ่งใหญ่หากตั้งใจทำดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร